น้ำท่วมตลาด ฝนที่ตกหนักบวกกับโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ดีทำให้ประเทศอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาน้ำท่วมหนักที่สุดในโลก นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีก อย่างเช่นท่อระบายน้ำอุดตัน และการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งส่งผลกระทบให้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมเหมือนกับในตลาดแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียนี้ ในวันที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันที่รุนแรงเข้าใส่ตลาดแห่งหนึ่งในเขตสุมาตราตะวันออก มันได้ทำลายร้านค้าและที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน โดยที่พวกเขาก็ทำได้แค่เพียงมองอย่างเดียวเท่านั้น หลังจากที่น้ำไหลผ่านไป ได้มีรายงานจากคนในชุมชนว่าน้ำท่วมฉับพลันครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้อ่อนแอต่อการถูกน้ำท่วมมากขนาดไหน โดยความเสียหายครั้งนี้จะต้องใช้เวลาสักพักในการที่จะซ่อมแซมอย่างแน่นอน แต่จากที่เรารู้โชคยังดีที่น้ำท่วมฉับพลันครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่มีผู้เสียชีวิตนั่นเอง เขื่อนถล่ม อินเดียเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ตั้งแต่สภาพอากาศที่ร้อนจนสามารถละลายน้ำแข็งในเทือกเขาหิมาลัย ไปจนถึงฤดูฝนที่มีฝนตกหนัก หลายชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่นั้น ต่างก็เกรงกลัวว่าตัวเองจะต้องตกเป็นเหยื่อให้กับเหตุการณ์น้ำท่วม เหมือนกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พี่น้องคู่หนึ่งได้จับภาพเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันครั้งใหญ่ หลังจากที่ธารน้ำแข็งขนาดมหึมานั้นได้แตกออกบนภูเขาที่อยู่ใกล้เคียงกับหมู่บ้าน กระแสน้ำที่รุนแรงจึงได้ทำลายเขื่อนกั้นจนพังทลาย ส่งผลให้ไม่สามารถต้านทานการท่วมฉับพลันครั้งนี้ได้ โชคยังดีที่ผู้คนในคลิปวิดีโอนี้ได้อพยพขึ้นมาบนภูเขา จึงทำให้ไม่ได้รับอันตรายใดๆ ก่อนที่กระแสน้ำที่รุนแรงจะไหลผ่านลงมาจากหุบเขา และก็ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า
Oh boy. Oh my God.
ถึงแม้จะเชื่อกันว่าผู้คนที่อยู่ในคลิปนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็ตาม แต่ทว่าน้ำก็ได้ไหลลงไปในพื้นที่ข้างล่างที่มีผู้คนอาศัยกันอย่างหนาแน่น ส่งผลให้เกิดความเสียหายมากมาย เขื่อนกั้นน้ำนั้นมีหน้าที่ป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้ พวกมันถูกสร้างเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ให้ผู้คนใช้งาน และก็เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้า เนื่องจากชุมชนหลายแห่งทั่วโลกนั้นถูกสร้างในบริเวณที่ราบใกล้กับแม่น้ำ เขื่อนจึงมีหน้าที่ควบคุมน้ำไม่ให้ไหลทะลักเข้าสู่แม่น้ำและทำลายธรรมชาติกับแหล่งที่อยู่อาศัยที่อยู่แถวนั้น แต่อย่างไรก็ตาม เขื่อนนั้นก็มีปริมาณน้ำที่สามารถกักเก็บได้อย่างจำกัด ไม่ว่าจะสร้างมาให้กำแพงสูงขนาดไหน แต่ถ้าต้องพบเจอกับธารน้ำแข็งที่แตกเหมือนกับในคลิปนี้ เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะสามารถต้านทานกระแสน้ำที่รุนแรงไหวหรือเปล่า น้ำป่าฉับพลัน รัฐนิวเม็กซิโกในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นรัฐที่อาจจะเกิดน้ำท่วมขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ โดยเฉพาะถ้าหากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคม โดยในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันสิบสาม คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังขับรถกลับเข้าเมืองได้สังเกตเห็นว่าถนนนั้นถูกน้ำท่วมอยู่หลายส่วน พวกเขาจึงฉวยโอกาสนี้ขับแซงหน้าเพื่อไปรอดูน้ำที่กำลังไหลมา และเมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้เห็นน้ำที่ไหลมาพร้อมกับเศษซากต่างๆที่กำลังไหลเข้าไปในท่อระบายน้ำใต้ถนน ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน น้ำที่ไหลก็เริ่มมากจนเกินกว่าที่ท่อจะรับไหว และก็เริ่มท่วมขึ้นมาบนถนน ซึ่งต้องใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง น้ำที่ท่วมขึ้นมาถึงจะเริ่มลดลง และก็กลับเป็นปกติ โดยเหตุการณ์น้ำท่วมในชนบทเช่นนี้ เป็นภัยพิบัติสำหรับชุมชนท้องถิ่น เนื่องจากมันสามารถทำลายผลผลิตทางเกษตรกรรมของชาวบ้าน อีกทั้งยังทำลายบ้านของสัตว์ต่างๆหลากหลายสายพันธุ์อีกด้วย โชคยังดีที่น้ำท่วมคราวนี้ไม่ถือว่าเป็นอันตรายสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ รถไหลตามน้ำ ในโลกเรานั้นมีเพียงไม่กี่ประเทศที่จะมีสภาพอากาศที่โหดร้ายเหมือนกับประเทศอินเดีย ตั้งแต่แผ่นดินทรุดตัว ดินถล่ม ไปจนถึงภัยแล้งอย่างหนัก และก็ฝนตกที่รุนแรง การอาศัยอยู่ในประเทศเหล่านี้ถือว่าเป็นความท้าทายของผู้ที่อยู่อาศัยเป็นอย่างมาก และในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองในเมืองที่ชื่อว่ากูติประเทศอินเดีย และเกือบจะพรากชีวิตสองคนในรถคันนี้ไป ในตอนที่เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันบนถนนนั้น ได้มีชายคนหนึ่งสามารถถ่ายคลิปวิดีโอการเอาตัวรอดสุดปาฏิหาริย์ของคู่ดูโอที่ชื่อว่าราเคสและก็ยูเซฟเอาไว้ได้ พวกเขาตัดสินใจที่จะขับรถฝ่าน้ำที่กำลังท่วมอยู่บนถนน แต่ทว่ารถของพวกเขานั้นคันเล็กเกินที่จะต้านกระแสน้ำเอาไว้ได้ทำให้รถของพวกเขาถูกพัดลงไปตามทางของน้ำซึ่งต้องขอบคุณชาวบ้านแถวๆนั้นที่ให้ความช่วยเหลือ จึงทำให้พวกเขาทั้งสองคนสามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย น้ำท่วมบนถนนนั้นอันตรายกว่าที่เราเห็นมากๆ และก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอย่างที่สุด โดยตามสถิติแล้วกว่าครึ่งของผู้ที่เสียชีวิตในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม มาจากการที่พวกเขาถูกกระแสน้ำพัดไปอยู่ในพื้นที่ที่อันตราย ซึ่งการติดอยู่ในยานพาหนะขณะที่เกิดน้ำท่วมนั้น ถือเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ถึงแม้พวกเขาจะเสียรถของพวกเขาไป แต่อย่างน้อยก็สามารถรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้ น้ำท่วมดินถล่ม ดินถล่มนั้นถือเป็นปัญหาที่รุนแรง และก็เกิดขึ้นบ่อยมากในประเทศฟิลิปปินส์ เนื่องจากเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขา และเกิดแผ่นดินไหวกับฝนตกหนักอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ภูมิประเทศนั้นอ่อนไหวต่อการเกิดดินถล่มเป็นอย่างมาก เมื่อประชากรในประเทศฟิลิปปินส์มีจำนวนมากขึ้น หลายคนก็ได้ไปตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ควรอยู่อาศัย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ ได้เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันเข้าสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครได้ตั้งตัว ซึ่งมีชาวบ้านบางคนใจกล้าที่จะหยิบกล้องออกมาถ่ายเอาไว้ได้
ขอบคุณที่แวะมารับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้เบิ่ง